เปล่าผมว่า
แล้วเจอบ่อยมากเลยนะสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยเหมือนเป็นแบบทีมคู่ปรับกันเลยนะครับ
ใช่ฮะ
แต่ครั้งนี้
และครั้งนี้
ครั้งนี้
ยังไง
ใครจะมาเจอสีฟ้าใคร
แดงฟ้า
เฮ้ย
แดงฟ้า
จริงเปล่า จริงป่ะเนี่ย
เขียวส้มอีกแล้ว แดงฟ้าเขียวส้มอีกแล้ว
มีขนมขนมแล้ว
โอ้โห น้องเจเจเหมือนจะเจ็บตอนแรกตอนนี้ฟิตมากครับยอดเยี่ยมจริงๆนะ
ใช่ฮะใช่ใช่ฮะ
ต้องยอมนางนะ
ใช่ครับ
แรงของทีมสีส้มนะครับ
แรงไม่มีหมด ใช่ฮะ
เอาครับก็กติกาการแข่งขันฟุตซอลนะครับ
ครับ
ไม่มีแบ่งครึ่งห้านาทีจบเลยครับถ้าเสมอยิงจุดโทษยิงฝั่งละห้าครั้ง
ใช่ฮะ ใครยิงได้มากกว่าก็ชนะไปเลย
ส้มก็รู้สึกว่าแบบเนาะใช้พลังงานเยอะมากนะฮะคือปกติผู้หญิงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ถนัดกับเป็นกีฬาที่ใช้เท้าใช่ไหม
โอ้แล้วเหมือนเหมือนเห็นผู้รักษาประตูของสีแดงแล้วนะครับผมน้องเชอปรางตำแหน่งสำคัญนะครับ
อ่า ผู้เข้าแข่งขันนะครับทีมสีแดงนะครับนำทีมโดยน้องข้าวฟ่างจ้า
ฝั่งละเจ็ดคนถูกไหม
ใช่ครับ และมีผักขม
ประเภทนี้มันต้องใช้แรงเยอะเหลือเกินบางคนแบบโอ้ยฉันก็เยอะมาเหนื่อยมากแล้วฉันขอพักกับการเล่นฟุตซอล
ฮะมาดูกันดีกว่าฮะว่าสาวๆกับฟุตซอลจะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เอาครับ
จับมือก่อนฮะ
ตอนนี้
อ่า แตะกันแป๊ะแป๊ะกันไปฮะ
สีฟ้านะครับนำทีมโดยรีนะนะฮะเจนนิสนะครับเจนนิสก็ลงทุกประเภทการแข่งขันเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
น้องปันก็ไม่ใช่ย่อยนะคุณ
มาตลอดเหมือนกันนะฮะ
มาตลอดฮะ
มาตลอด
และเป็นตัวจบสกอร์มาหลายกีฬา
เดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้
เอาครับน้องเจ้าเข็มนี่พร้อมแล้วครับประจำการนะครับที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู
พร้อมนะฮะ มาแล้วโอ โอมนะโมนะโมเนียวหนึบแน่
<laughs> มีลงยันซะด้วย
ไปแล้วฮะ
เอาครับเชอปรางก็ประจำที่แล้วนะครับสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูสีแดงครับ
ครับ
มีการไหว้
โอมนะโมนะโมเนียวหนึบโอมนะโมนะโมเนียวหนึบ
ไหว้นิดนึง อ๋อมีการ
โอมนะโมนะโมเนียวหนึบ
ลงของแล้วลงของ
โอมนะโมนะโมเนียวหนึบเนี่ยเสียปางนะเอาแล้ว
เอาครับสีแดงครับเอาครับสีแดงครับมาในระบบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองครับสีฟ้ามาหนึ่งห้าครับ
ใช่ครับ มาเลยฮะ
มาครับแล้วน้องปันจะเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับฟุตซอลครับสีแดงกับสีฟ้าเริ
เริ่มไป
่มเอาครับ
อ่า
น้องเจนนิส ให้มาน้องปันแต่จังหวะนี้อุ้ยลอดขานัวเนียนัวเนียแล้วเอ้าปรีดมายังได้น้องปันโดนสักเป็นคิกอินนะครับ
อ้อยลอดขา เอาล้มไปแล้วฮะเส้นนะครับดีครับ อ่า
ตั้งเตะด้านข้างครับไหลมาโดนขวางอุ้ยแล้วดึงจังหวะไว้ยังยังได้น้องปันยิงโอ้ย super save ซับซับไม่ได้
เอ้ ย ได้ยิง โอ้โหเสือปางเซฟไม่ได้
ซับ
รีนะรีนะรีนะ
ไม่ได้ super save เลย
ถูกต้องครับ
ธรรมดายังศูนย์ศูนย์ครับตอนนี้เตะเอาแล้วโดนขวางยังไงสีฟ้าเอาสวนกลับแล้วครับสีแดงแต่ว่าโดนสกัดไว้ลึกมาลึกมาระวังเลยแดนระวังเลยแดนใช้มือไม่ได้ใช้มือไม่ได้ใช้มือไม่ได้เลยแดนระวังแดน
อย่าใช้มืออย่าใช้มือใช้มือไม่ได้ เลยเลยเลย
เส้นมันงงเส้นมันงงเออนิดนึงนิดนึงฟรีคิกเลยครับ
เชียร์ปาบอกหนูไม่รู้ว่าเส้นไหนอ่ะจำไอ้กรรมการ
ประตูประตูอย่าเปิดสั่ง
ได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะผมว่า
ยังไงดีวิ่งมายิงนั่นโอ้โห
อ๋อติดกำแพงฮะโอ้ยซ้ำก็ออก
ซัด ตอนนี้น้อง
รู้เลยน้องเจ้าเข็มเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้
แล้วอ้าวแฮนด์บอลครับโดนมือครับ
อ่า ครับผม
แม่เขาก็ทำถูกแล้วจะไปโวยทำไม
อ๋อ
ก็วันนี้นี่เรามีเทคโนโลยี วี
เราไม่มี วี อาร์ เราไม่มี
อ่าครับสีฟ้าครับฟรีคิกน้องปั่นให้ขวามาแม่ไม่ถึงครับน้องเจนิส
อ่า บอลมันบอลมันลด
เอาครับสีดาวดักได้น้องเจนิสชูด
โอ้โห ยอดเยี่ยม
เอาครับฟรีคิกเตะมุมนะครับลูกนี้น้องปั่นครับรับหน้าที่ลูกนิ่งของทีมยัดมาแล้วเสาแรกโดนดักจะสวนได้ไหมแล้วบอลล้นมาออกไหมอ้าวออกครับ
ครับผม อ้าวออกข้างฮะเป็นลูกตั้งเตะจากด้านข้างของสีแดงนะครับ
สีแดงได้คิกอินนะครับจากดันแต่
ครับผม
แต่ว่าถอยหน่อยได้ไหม เอาครับเพื่อนพยายามขยับหาพื้นที่ว่างครับไม่ว่างใช่ไหมยัดมาเลย เอาครับโอ้โหเลือกตัวจ่ายก็ถือว่ายากนะ
ใช่ใช่เพราะสีฟ้านี่เขาที่กดดันอยู่ตรงบริเวณข้างหน้านี่เยอะมากนะ
จ่ายใครดีวะจ่ายใครดีนะ
โอ้หันไปไหนก็มีแต่สีฟ้า
เอาไงเอาไง เอาไงเอาไงนี่แน่นี่เอาแล้วโดนแยกแล้วครับสวนมาน้องปันโอ้โห
เตะก่อนเลยเอ อ บอลออก
เป่ายิงฉุบจะเสมอกันได้ไงล่ะจุดโทษเออ ยิงกันไปเรื่อยๆ
ก็ยิงไปเรื่อยๆเออ
เอาครับตอนนี้นัวเนียขุกขิกกันอยู่ตรงกลางเตะกันไปเตะกันมาสีฟ้าได้เจนนิสไหลซ้ายแต่เข้ากลางคืน
โอ้โหเอาเอา ได้อยู่มา เฮ้ยวัน
นี่นะนี่นะ
บัตวันทู
ทู
นี่นะ
วันทูน้องปันน้องปันจอจอโดนขวางโดนขวางเชอปราง
ยังไง โอ้ ยก็เข้าซองของน้อง
แอกหน่อย
โอมน้ำโมเหนียวหนึบนะ
แล้วอุ้ยอุ้ยแม่นแม่นแล้วหลุดหลุด
เอาหลุดเดียวแล้วยังไงยิงเลยยิงไหม
หลุดยิงแล้วกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กยังไงนี้ยังไง ยิงได้ยิงไป
เอาทำหน้าที่แล้วดีมากฮะ
เตะมุมปุ๊บบิ้วเลยครับ
เออต้องกดดันฮะกดดันฮะดีครับ
สีแดง เตะมุมลูกนี้
อ่ะ
ยัดมาโดนดักไว้สวนได้ไหมจะเคลียร์ติดกันอยู่ตรงนั้นยังไงครับดูเดียอยู่สีแดงยังได้สีฟ้าโดนขวางสีแดงพลิกมาสีฟ้าขวางไว้แล้วปั๊มกันอยู่ปั๊มกันอยู่บอลอยู่ไหนบอลอยู่ตรงนั้นแล้วออกข้างครับประตูเกิดขึ้นนะครับในเกมนี้
เอ้ย เอ้า ออก ฮะ
จบเกมครับจุดโท
หมดเวลา เย
โอ้โห
ษ
้โอ้โหมาแล้วฮะ
เอาครับตอนนี้สีแดงน่าจะเป็นฝ่ายยิงก่อนนะครับ
ครับผมเจ้าเข็มจะต้องเซฟก่อนนะฮะลูกนี้
เดี๋ยวต้องดูว่าคนแรกของสีแดงจะเป็นใครนะครับ
ครับผมกองเชียร์สีแดง
ครับ
มาแล้วกองเชียร์ครับ
วิ่งมาแล้วฮะมาแล้วฮะ
ใช้พลังข่มขู่ครับ
โอ้โห
เข็ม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  บิวให้มีเอ็กโคนิดนึง
บิวบิวบิว
น้องเจ้าเข็มดูจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือตัวใหญ่นิดหนึ่งนะฮะ
หน่วยหน่วยก้านที่ดี
ใช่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 
หน่วยก้านดีหน่วยก้านดี
ใช่ใช่
เอาครับ ไม่เห็น
ใช่ไม่เห็นไม่เห็น
เอาครับคนแรกครับ น้องมิน ช
โอ้
นเสาไม่
ยชนเสา
มาครับสีฟ้าคนแรกจะเป็นใครครับ
เจนนิสนะครับ สีฟ้าขอเสียงหน่อยเลย
ลูกพี่ของใครหลายๆคน
ถูกต้องฮะ
เอาครับคนแรกของสีฟ้าครับ
ฮะ
น้องเจนนิสดวลกับน้องเชอปราง ยืนไม่ห่างบอลครับช็อตนี้ รอสัญญาณ
เอาแล้วฮะ
และเจนนิสชูดมา
เชอปางก็รับไว้ได้ โอ้โหเดี๋ยวจริงๆครับผู้รักษาประตูคนนี
นี่แล้วตั้งบอลให้ด้วยครับตั้งบอลให้ด้วยมาแล้วค่รับ
้ นี
ครับผม
คนที่สองครับ
ติดดอยดอยดอย
ส่งสัญญาณแล้ว
ให้สัญญาณเลยฮะ
ถอยมาถอยมาวิ่ง อีกลูกเดียว
โอ้ บอลมันหลุดเสาออกไปนะครับลูกนี้
คนที่สองของสีฟ้าครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
มาเลยฮะ
รินะมาแล้ว
<laughs> ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
รอสัญญาณนะฮะจากผู้ตัดสินฮะ
เอาละครับรินะวิ่งไปยิงแล้วโอ้
โอ้โหบอลมันค่อนข้างโด่งนะลูกนี้
คือยิงไปกลางประตูแต่ว่าเหมือนแสกหน้าเลย
ใช่ฮะมันค่อนข้างที่จะรับยากนิดนึงนะฮะ
อ่ะแต่บอก
ใช่ฮะใช่ฮะ
น้องแพมแพมครับ
ผมวิเศษฉันเป็นราพันเซลแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
สาม วิ่งไปยาวใส่ก้อยครับลูกนี้ใส่ก้อย
บอลมันโดนไม่เต็มเท้าอะลูกนี้
ครับคนต่อมาของสีฟ้าครับ
ครับผม
น้องโยเกิร์ต
อุ๊ยนิสัยแปลกๆอย่างนึงคือหนูชอบดมรองเท้าใหม่
เย้
คนที่ นี่ถ้าเข้านี่ได้เปรียบเลยนะ
ใช่
ขึ้นแท่นเลยถ้าเข้านี่ขึ้นแท่นนะครับ
อ่าบอลอยู่ที่จุดเลยฮะตอนนี้ก็รอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับ
แล้วน้องโยเกิร์ต ชูดโอ้
เรียบร้อย โอ้โห
ครับยัง
ยังฮะยังฮะ
แต่ลูกนี้เนี่ย
ต้องเข้า
ถ้าไม่เข้าเนี่ยสีฟ้าชนะเลย
ใช่ครับ
ลูกนี้ถ้าไม่เข้าสีฟ้าชนะเลยนะครับโอ้โหกดดันเล็กน้อยครับ
ถึงตัวเขาจะใหญ่แต่สมองเขาเล็กนิดเดียว
แล้วช็อตนี้ยิงช็อต
เรียบร้อย
สีฟ้าครับผมเข้าชิงครับจบเกมนี้ครับ
ครับผมโอ้โหสีฟ้านี่เขาไม่เคยแผ่วจริงๆฮะสุดยอดฮะ